วันนี้จังหวัดตราดฝนตกแบบฟ้าถล่มเลยนะโยม เปิดประตูเข้ามาในห้องก็ตกใจเหมือนกันน้ำเต็มห้องไปหมดถอดปลั๊กไฟก่อนอันดับแรกเลย นะท่วมที่หลับที่นอนถึงหัวนอนกันเลยทีเดียว น่าจะเกิดจากหลังคาแตกหรือว่าน้ำล้นรางแล้วไหลนองเข้ามา น่าจะเกิดจากอะไรสักอย่าง แต่ก็นึกอยู่ในใจอันดับแรกว่าน้ำท่วมเสียก็ยังดีกว่าไฟไหม้มั้ง แต่ถ้ามันมีไฟไหม้มันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่ร้ายกว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ก็อาจจะยังดีกว่าอย่างอื่นมั้ง มันก็ต้องนึกยังไงให้รู้สึกว่าจิตมันมีกำลังที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อน ถ้าไฟไหม้เขาก็เรียกว่าอัคคีภัย ถ้าลมพัดเขาก็เรียกว่าวาตภัย ถ้าน้ำท่วมบางคนบอกเรียกหน่วยกู้ภัยดีไหม ก็จะไปเรียกเขาทำไม ก็เขาอยู่ไกล ก็เรามีสองมือสองเท้าเราก็ทำเองไปก่อน อะไรที่พอแก้ไขในเบื้องต้นอันดับแรกๆก่อนเนี่ย มันก็ต้องทำไปก่อน นะเราทุกคนมีแรงก็ใช้แรงของเราไปก่อน เนี่ยท่านทั้งหลาย ปัญหาเมื่อมันเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ควรต้องทำก่อนคือ สร้างอารมณ์ในการที่จะแก้ปัญหานั้นๆ ถ้าหากว่าไปนึกโทษคนโน้นโทษคนนี้โทษสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ย โอกาสที่จะลงมือทำและแก้ปัญหามันก็จะมีน้อยลง กำลังในการที่จะแก้ปัญหาหรือพัฒนามันก็น้อยลง ไม่โทษกันโทษเองมากจนกว่ามากไปกว่าการที่จะสร้างกำลังใจก่อน ว่าเราเหลืออะไรบ้างนะวันนี้เราอาจจะยังมีอันนี้อยู่ มันก็เสียอันนู้นไปบ้าง มันก็ยังดีกว่าไหมมานึกถึงสิ่งที่มีอยู่ดีกว่าสิ่งที่เสียไปไหม มันก็สามารถพิจารณาได้หลาย ๆ อย่าง นะน้ำท่วมวันนี้ก็พิจารณาเป็นธรรมะดังนี้ว่าสร้างกำลังใจก่อน แล้วเดี๋ยววิธีการในการแก้ปัญหาเขาก็จะเกิดขึ้นมา